เลี้ยงสัตว์ไปเราจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ก็จะยิ่งน่าอยู่กว่านี้ ตอนนี้ก็ปลูกผักปลูกไร่ไปก่อนปลูกผักปลูกสวน ปลูกอะไรใดๆบรรยากาศ มาดูนี่เดี๋ยวให้ไอ้ตาเอานี่มาฉีดละเซฟวิน ให้ไอ้ตาเอาเซฟวินมาฉีดดอกชมพู่เพราะว่าหนอนเจาะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินแน่นอนเลยหนอนเจาะ และดำ ดอกชมพู่ มันเจาะกินหมดเลยอ่ะมันน่าจะหอมมันอ่ะเนาะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินไงชมพู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินนะต้นชมพู่เรา เดี๋ยวให้ไอ้ตาเอาเซเว่นมาละ สวัสดีค่ะป้าชื่น ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูท่อแอร์ข้างบนที่ช่างเข้ามาติดนะคะ ช่างบอกอีก 2-3 วัน ก็จะเสร็จตอนนี้กำลังเดินท่อชั้นบน ท่อแอร์มาละ เข้ามาเยอะอยู่ทีมช่าง เข้ามาหลายคนอยู่ รถสวยใช่ไหม เป็นระเบียบ เป็นระเบียบเป็นวินัย เป็นระเบียบเป็นวินัย เป็นจังได อุ้ยสูงอะ สูงแบบที่จำไม่ได้ค่ะว่าสูงเท่าไหร่ แต่รู้ว่าสูงนะแต่จำไม่ได้ว่าสูงเท่าไหร่ แต่สูงอยู่เด้อ ฝนไม่ตก ฝนตกไม่มีนะป้าชื่นมีแต่ฝนตก มีแต่ฝนตกแต่ไม่ตกนะ แต่ไม่ตกนะที่อยู่เนี่ยไม่ตก บ้านตกเหรอ ที่นี่ไม่ตกค่ะไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้ขี้เกียจ ตื่นมาขี้เกียจฟิลอารมณ์อยู่บ้านก็จะประมาณนี้วันไหนขี้เกียจตื่นมาก็ไม่อาบน้ำจ้ะ <laughs> ประชื่นประชื่น หนาวเหรอ สวัสดีค่ะพี่แพรไม่ได้ดูเป็นเดือนเลยกดติดตามช่องไว้สิคะมันจะได้หาเจออ่ะ พี่ไม่กดติดตามช่องไงพี่ก็เลยหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องไปตัดผมแล้วเนี่ยจอนเริ่มแบบ จอนขึ้นแล้ว จอนยาวอีกแล้ว ต้องไปตัดก่อนให้มันดูเรียบร้อย มีความแบบสุภาพเรียบร้อย เขาเจ้าเข้าใจนะคะทุกคนเขาเจ้าเข้าใจไปสัก20,000ใจ30,000ใจ เดี๋ยวรอช่างกลับก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านนะคะ รอช่างเลิกงานก่อน มาบัดนี้ ไม่อพยพค่ะที่บ้านไม่อพยพ ที่สั่งอพยพคือที่ตราด ที่บ้านยังไม่มีคำสั่ง ยังไม่มีคำสั่งค่ะ ยังไม่มีคำสั่งอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะขอจอเข้าใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอจอเข้าใจ ให้นิดนึง ช่วยกัน แดดร่มเร็วมากเลยวันนี้แดดร่มแต่4 โมงแล้ว แดดร่มลมตกตั้งแต่4 โมง แดดร่มเร็ว คัน ไอ้ที่อยากให้มันขึ้นมันเสือกไม่ขึ้นนะ ไอ้ที่ไม่อยากให้มันขึ้นนะมันขึ้น ผมอยากให้มันขึ้นมันดันไม่ขึ้น <laughs> หนวดเขาไม่อยากมันขึ้นมันดันขึ้น ฮอร์โมนเยอะไปหน่อย อยู่แถวไหนคะอยู่จันทบุรีค่ะพะเยาไม่มีแดดเลยที่จันทร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีแดด อากาศเป็นแบบชื้นๆแห้งๆไงไม่รู้หน้าหนาวก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้สวัสดีค่ะคิ้วสวยมากนครสวรรค์ฝนตกค่ะ หาดใหญ่มืดครึ้ม มาบัดนี้ที่ก้าวถึงตอนพระอินทร์เท่า จำแลงเป็นพราหมณ์เท่ามาขอพระนางมัทรี จะอาบน้ำ วันนี้กทมครึ้มทั้งวันมีฝนตกปล่อยๆตอนนี้หยุดแล้วโอเค ห้วยขวางก็มืดกรุงเทพเป็นไงคะอากาศดีไหมกรุงเทพ อากาศโอเคไหม วันนี้วันอะไรอ่ะ กทม <coughs> ฝนตกค่ะอ๋อ ฝนตกใช่ไหม ไม่มีแดดอยู่สบายเย็นๆนี่ดิฉันก็เย็นเหมือนกัน นี่ นี่ก็เย็นเหมือนกัน เห็นไหม ข้างบนก็มีช่างเขามาทำงานทำอะไรกัน ช่างแอร์ เดี๋ยวจะต้องจ่ายตังค์เขาอีกแล้วเนี่ย จ่ายไปงวดแรกและงวดที่สองกำลังจะตามมาเบาๆเตรียมตัวได้เลย <laughs> เตรียมเงินอย่างเดียว เตรียมตัวและเตรียมเงินเตรียมเงินและเตรียมทองลำลูกกาน้ำใสขึ้นที่มันไม่ได้ใสนะพี่มันแต่ว่าเติมน้ำไง เติมน้ำเอาน้ำมาเติมตั้ง10 เที่ยวนุ่น ตาน้ำมันน้อย ตาน้ำมันน้อยมันก็เลยแบบ อะไรนะ ตาน้ำมันน้อยมันก็เลยแบบน้ำมันก็เลยไม่ค่อยใส ก็ชื่อ <laughs> แต่เขายังไม่ได้เรียกเก็บตอนนี้นะแต่เดี๋ยวอาจจะต้องเรียกแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ยังไม่เรียกแต่คิดว่าเดี๋ยวต้องเรียก จันทบุรีก็ทุกอำเภอนะคะเฝ้าระวังที่เขาประกาศรู้อยู่ค่ะ รู้อยู่ไม่ได้โง่ แล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องเพ้อเจ้อ ฟังประกาศจากทางการเท่านั้น ไม่ต้องเพ้อเจ้อไม่ต้องแพนิค เดี๋ยวก็สติแตกก่อนละมึงอะ เดี๋ยวก็ได้สติแตกก่อน รอทางการเขาประกาศเท่านั้น ไม่ต้องมาแบบอีพวกไลน์กลุ่มมาตัวดีเลยอีดอก panic เพ้อเจ้อ รู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนจุดไหนจุดเสี่ยงไม่จุดเสี่ยงอ่ะรู้อยู่ค่ะ ไม่ต้องโอเวอร์เกินมันจะเป็น panic มันจะเป็น panic จริงๆมันจะเป็นบ้าซะก่อน ระเบิดยังไม่ทันลงอ่ะมันเป็นบ้าซะก่อน ติดตามจากช่องทางทางการเท่านั้น ติดตามจากช่องทางทางการประกาศจากทางการ ถ้าจันทบุรีก็เขาจะมีหน่วยอยู่ กองทัพภาคที่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะออกประกาศอยู่พื้นที่ประกาศจากผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่เท่านั้น ไม่ฟังจากที่อื่น พร้อมให้ความสนับสนุน ใช่ไหม พร้อมให้ความอะไรนะพร้อมให้ความร่วมมือไม่ใช่ความสนับสนุนพร้อมให้ความร่วมมือ จบ ใช่ไหมคะ จบ จบเจ้าไม่เล่าหรือ ขอให้ปลอดภัยแล้วกัน ทุกคนเลย ส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้าเยอะๆดีกว่าคนที่เสี่ยงภัยจริงๆคือทหารแนวหน้า ในเขตที่ยังมีการปะทะกัน นะคะแต่ว่าของภาคเนี้ย ภาคตะวันออกก็จะมีหน่วยนาวิกโยธินค่ะ ทหารเรือถ้าเป็นโซนเนี้ยจะเป็นแบบ นาวิกโยธิน ตราดเนี่ยมีทหารเรือค่ะ ที่เข้มแข็งนะหน่วยนาวิกโยธิน เขาก็ พร้อม ปกป้องความสงบสุข เขาก็พร้อมที่จะปกป้องความสงบสุข ให้กับพวกเราทุกคน นะคะไม่ต้องแพนิคใจเย็นๆติดตามข่าวสารนะคะ ทุกอย่างโอเคใช่ไหมพี่หมูตุ๋น ใช่ไหมจ๊ะคุณหมูตุ๋นถูกต้องไหมต้นไม้โตเร็ว ต้นไม้โตเร็วดูตั้งแต่เริ่มปลูกบ้าน มีทั้งที่โตแล้วก็มีทั้งที่ อะไรนะ มีทั้งที่ผลัดใบแล้วมีทั้งที่กำลังออกลูกดูถั่วพูดิ คุณดูถั่วพูดิ ถั่วพู เอาจนราวมันพังหมดแล้วนะ แม่เขาทำแบบง่ายๆเนาะเขาไม่คิดว่ามันจะดกขนาดนี้ไงเขาก็เอาแค่เชือกฟางมามัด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  ดูเด็กออกดอกเต็มเลย เก็บไม่ทันจนมันอันใหญ่แล้ว อันใหญ่แล้วเห็นไหม สวยเนาะ ไม่สวยแต่รวยมากค่ะ ไม่สวยค่ะแต่รวยมาก สโลแกน <laughs> ไม่สวยแต่รวยมากค่ะจบไหมคะคุณแม่จ้อ กลับบ้านทันทีนะไม่กลับบ้านกลับช่องเนาะ ไม่กลับบ้านกลับช่องนะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องนะมัวเมานะมัวเมา มัวเมาอยู่ชลบุรีบ้านช่องไม่กลับแล้วมั้ง ไม่กลับแล้วมั้งนครสวรรค์นะ ไม่กลับแล้ว อบอุ่นจังเลยบรรยากาศ มาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว หนึ่งบ้านนะคะอากาศเย็นมากค่ะนั่งสบายๆ แม่เขาบอกเขาจะให้สั่งอะไรนะแตงกวา มาปลูก เพิ่งทำแจ่วบองเสร็จเห็นถั่วพูแล้วอยากเอามากิน เนาะกินกับอะไรนะ
ขา
ว่า
มีถั่วพูมั่งไหม
นี่ไงถั่วพู
นี่น้องป้าจะขอสัก4-5 อัน
เอาไปเลยเยอะแยะ
เสือ
มากมาย
แล้วก็เต็มเลย
มากมาย ก่ายกอง
เออเนี่ยเยอะจริง
เก๋ยัง
เนี่ย
สองแม่ลูกค่ะ
เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยฟังตรงนี้เพียบเลย
โอ้เพียบเลยใช่ไหม
ขายนะกำละ20
โอ้กินด้วยก่อนได้ป่ะนะ
มีตังค์หรือเปล่าจ๊ะกำละ 20เอาไปเลย
ปัจจัย ไม่มีมีแต่ตาลปัดอะไรไหม
เอาเท่าที่ถือไปได้อ่ะ20
โอ้โห
1 กำ
จัดไปอย่าให้เสีย
มาแล้วถั่วพูแล้วหนึ่ง
ไม่แหลกว่ะ
นะคะ แต่เอาไปใส่อันใหญ่ๆอ่ะ
นี่เสียดายเราเก็บเราต้องเก็บอย่างนี้แหละ อันใหญ่อย่างนี้มันแก่แล้วเนี่ย
แน่กินได้
กินได้ยังไงนี่กัดไม่ออก
เต็มเลยอ่ะ
เก็บอันใหญ่ๆเก็บจะเก็บอันเล็กโอ้ตายแล้วมันออกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะให้แอดไปทำพันธุ์
เขาจะต้องปลูกแบบนี้ มันก็ปลูกได้เลย
เพราะแม่ปลูกมันเป็นไง
อย่ามาไล่
นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนั้นนะที่เธอไม่ได้
เขาไม่ได้ทำอะไรเขาแค่ปักร้านแล้วก็รดน้ำแล้วมันก็ขึ้น
มันขึ้นเกินไป
ก็ตัดยอดสิเด็ดยอด เด็ดยอดแล้วมันก็ออกดอกเยอะ
หรอ
ใช่วิธีการคือเด็ดยอด
ได้เธอได้ซื้อใครมาเนี่ย
ไม่มีแม่เขาดูใน TikTok
ไม่ที่ฉันถามเนี่ยคือฉันอยากรู้ไงฉันจะได้ไปทำมั่ง
ก็เด็ดยอดปลูกแล้วก็เด็ดยอดทำบอลมันขึ้นแล้วก็พอมันเริ่มขึ้นเยอะก็เด็ดยอด แล้วมันก็จะออกดอกเยอะ ปลอดสารพิษด้วย
เอาโอ้แล้วใบงามตึกเลยแต่
ปลอดสารพิษ ถั่วพู ถ่ายบ้านให้ดูหน่อยเดี๋ยวพาไปดูค่ะเดี๋ยวรอช่างกลับก่อน ช่างยังไม่กลับ
วันนี้ช่างอะไรเข้าอะแพรรี่
ช่างแอร์ไง
ไปแกะ
แกหนูอันนู้นสองดอกสองอันนู้นยังมีดอกดิเอาปักใหญ่เขาปักเหล็กไว้เขากินงั้น มาไปกินหัวก็ได้ของ
ทอยเอาแอดเอาไปทางทุกวัน
นะปักนั่น
กินจนแบบเห็นเอือมไปแล้วตอนนี้เห็นถั่วพูเอือมแล้ว
โอ้เธอยำนี่ ยำอร่อยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวแล้ว ไอ้นี่ยังไม่เคยกินบางยำชมพูอะ
เคยกินอยู่
ยำใส่น้ำพริกเผาอะ
ใส่กุ้งลวกนะ
เออใส่กุ้งหลวกน้ำพริกเผานมใส่กะทิผมก็ใส่นมสด
กุ้งอันนี้นะ
แต่จานนั้นจะไม่ใส่น้ำพริกขนม แต่ผมนี่มันต้องทำนั่นได้นะเนี่ย
ชมพู่ชมพู่
คนยา
โอ้ยา
อ่ะ ใช่ละลายให้มันดีๆหน่อยนะ เพราะว่าหนอนมันเจาะไอ้นี่ละ
อะไรเนี่ย
ละลายน้ำให้มันดีๆเด้อ มีคนมาขโมยถั่วพูแล้วมาดูเลย ลงมาดูเลย
ไหนไหน
นะ
ป้าเสียใจฉันเก็บแล้วถือ
ลงมาดูลงมาดูมีคนมาขโมยถั่วพู เนี่ยสองแม่ลูกเนี่ย เก็บไปเต็มมือเต็มกำเลยเนี่ย
เนี่ยเต็มมือเลยเนี่ยทำไมดีเนี่ยโดนปั๊บปะเนี่ย
เก็บตังเลย เก็บเท่าไหร่เนี่ยถือกำใหญ่ขนาดเนี้ย
เท่าไหร่ว่ามาค่าเสียหาย แล้วกออะไรว่ามันเห็นมีลูกหนึ่ง
ทุกคน ญาติกันญาติกัน
วิ่งออกมาไหน
โน่นเจ้าของมาแล้วเจ้าของถั่วพู
แต่นี่
<laughs> อะไรคะ
อันไหนอะไรที่ถือว่ามัน มีเอาเลือชมพู่ ที่บอก
แต่ชมพู่ไงต้นข้างบนน่ะออกเต็มเลย แล้วมันฉีดอันนี้
ที่ทอมเดี๋ยวมันบานแล้วจะเอาไอ้นั่น ที่เคยฮอร์โมน
ไปแล้วไปแล้ว ทุกคนเห็นไหมต้นเล็กเดียวอะ
ปี
แบ่งกินกันได้ตั้งเยอะแยะนี่เห็นไหม
ให้อาหารปลายัง
ฝีมือคุณแม่ ยังไม่ได้ให้
ทำไมเอาออกแล้วที่ไหน
ยามเย็นค่ะ เขาเป็นแม่ลูกกัน เดี๋ยวมะละกอออกก็เอาไปกินได้เยอะกินไม่ทันหรอกมะละกอเนี่ย
อะไร ไหนเนี่ยเป็นฮอลแลนด์ไม่ใช่
เต็มไปหมด ฮะ
เลนน่าจะเป็นฮอลแลนด์
ไม่รู้อะเอาเม็ดมาจากไหนมะละกออะไร
รู้แม่ก็รวยมั่วไปแม่ก่อน
แล้วเอาเม็ดมาจากไหนอะ
ฮอลแลนด์นะฮอลลี่
เอาเม็ดมาจากไหนอะ เม็ดมันอะเม็ดมะละกอ
เอามาให้กินตอนนั้นตอนนู้นไอ้มังตอนนี้ไอ้มันจะเป็นฮอลลี่ฮอลแลนด์ใช่ไหม
ผสมให้มันอันนี้หน่อยนะกวนน้ำให้มัน แต่ก่อนครั้งก่อนมันจับก้อนแล้วกันอ่ะมันจับติดใบอ่ะ เอามาเดี๋ยวอาจารย์ฉีดนะ ดัน เนี่ยไม่ดำหมดมันเจาะหมดเลยอ่ะ มันไม่ได้กิน จะได้ โอ้โห
มันหมดละ มันเริ่มจะพังแล้ว
โอ้ย
ผมทำเองดีกว่า
เออไป มันไม่ออกเลยอ่ะ ฉีดได้ทั่วเลยนะที่เป็นลูกมันอ่ะ เนี่ยทุกคนมันเจาะ เนี่ยเห็นไหมมันเจาะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเจาะ เนี่ยมันเจาะ เนี่ยดำเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเจาะ อีหอยเอ้ย ใช่ค่ะ แล้วผู้มันกำลังตกช่อไง แล้วหนอนมันเจาะดำหมดเลย มันไม่ฉีดไม่ได้ อ่านกี่บาทไว้อีถังเนี่ยไปซื้อเดี๋ยวกูให้ไปซื้อมาใหม่ดีกว่า เออฉีดทั้งหมดเลยฝั่งนู้นด้วย หนอนกิน ไม่ตอนนี้มันยังไม่เป็นลูกทุกคนฉีดได้ มันยังเป็นดอกอยู่ กว่ามันจะเป็นลูกมันก็ไอ้นี่หมดแล้ว
ก็จะไปอยู่ใต้ลม
เออ แจ๋ว ตรงนั้นน่ะเพิ่งออกกิ่งฝั่งนู้นน่ะกิ่งเนี้ยมันเริ่มใหญ่แล้วแต่ฝั่งนู้นมันเริ่มเพิ่งออก ตอนแรกคิดว่ามันจะออกฝั่งเดียว ฉีดเลยฉีดข้างบนไว้ ให้มันทั่วๆหน่อย ฉีดให้ทั่วๆเด้อ ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ได้กินเสียดาย แล้วบอกจะเอาเต่ามาปล่อยล่ะอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน อยู่ได้ไหมนั่นเป็นเตาบกอะ
เตาอะไรเตาบกเตาน้ำเตาบก
เตาบก
เตาบกไม่ได้หรอกเดี๋ยวลงบ่อตาย
โอ้ย
มันต้องทำที่
ต้องเป็นกั้นคอกันมันตรงนู้นถึงก็ปลากล้วย
อ้าว มึงเป็นหมาน้ำเหรอ มึงลงไปทำไมเนี่ย ฮะ มึงลงไปทำไมขึ้นมา เร็วๆ
หอมแล้ว
มึงลงไปทำไมมึงเป็นหมาน้ำเหรอ จะบอกว่าร้อนก็ไม่น่าใช่นะอากาศเย็นขนาดนี้อ้าย
ปลามก็กินหรอกมันโอ้ทีแรกไม่ได้แค่4-5 ตัวสักพักเดียวเนี่ยมันเต็มหมดแล้วมันเดี๋ยวที่ตัวแบบนี้ ทำที่ปากข้ามาก็จับปากข้าออกก็เอาปลาอยู่กินไม่หมด
ไม่เดี๋ยวดูดน้ำ เดี๋ยวหน้าร้อนจะดูดน้ำจะขุด
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงไว้สักตันเขาจะขายสักตันนึง
ใคร
เอออาพ้น
นายกำพล
พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
เหมามาทำ ก็พูดแล้วคนเบอร์คนเมา เดี๋ยวดูบานยังไงนะไอ้ยังให้หานี่วิ่งโตเร็วนะ แดกตัวบินซีตัวนี้
แตกใบใหม่ละ
พ่อถึงแม่เลยเป็นลูกมัน
อะไร โอ้ยปลานิลมันเป็นพืชปลากินใต้นะมันไม่กินเนื้อน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันเก็บตกข้างล่าง ปัด เตาก็จะเสนอหน้ากินกันเลย
อะไรอ่ะ
ลมลม ไม่เอามั้ง เดี๋ยวต้องทำ เอาอะไรดันตั้งไม่ได้นะไม่อะไรก็ดัน
ก็เอาอะไรดัง
สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย
รักไป
ทุกผู้ทุกคนนะคะ everyone everything จิงกะเบล
มันเรียนทุกแรง
Good morning เหรออยู่ที่ไหนเนี่ยทำไม Good morning อยู่ที่ไหนคะทำไมถึง Good morning
เอาวันนี้เรามาไปล่ามที่ไหนไหนถามเลยนะจ๊ะปัดเงาบ้างมาไปล่ามปัดเงา
ข้าวแล้วก็ไปแล้วก็
มาที่ไหนเราไป